โลจักบาทล่ะครับ อึ่งโลจักบาท
500
โอ้ขนาดบ่มีไข่ยังไง มีอยู่บ่
มีอยู่ เดี๋ยวไปซื้อกินไข่
500ว่าติ
500
เท่าไหร่เนี่ย
เห็ดละโงก600
ได้จ้าเลือกได้จ้า
โอ้ยของหลายครับพี่น้องเอ้ย ของหลายคนก็หลาย
อย่าปากอย่าปาก ห้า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 จ้ะ แม่น20ค่ะพี่ค่ะ
โอ้ยังมีอยู่บ่เอื้องเนี่ยนี่
แค่นี้มันว่าจ้า
เอาเลือก
60 บาทค่ะพี่
บ่เลือกโลจักบาท
จะว่าได้ใครบ่ใครบ่ฮู้
อันนี้60
เบิ่งท้อง เบิ่งท้องมันตัว
ถ้าว่าเพิ่นเว้าว่าจังได๋บ่ได้
ท้องมัน
พ่ออยากกันเลย ตอนสิ
ท้องมันดำกับไข่ตัว
ของดำติ
ท้องดำ
พ่อก็เบิ่งท้องมันลำบาก
แล้วก็ท้องแดงกับบ่ไข่ ท้องน้ำดำอ่ะ ตัวนี้บ่ตัวนี้บ่ไข่ ท้องน้ำดำ
เฮ็ดจังไดล่ะพ่อ
มึงเอาใส่บ่ได้กูหมดแล้ว
กินมันโลด
ตะไคร้ค่ะ
มันมาไข่ก็ โอ้มันหายากยามนี่
80 บาท
หาใครก็บ่ได้แล้วเนาะ
บ่ไข่ โอ้เห็ดไข่มาแล้วโลจักบาทเนาะ
ค่ะขีดละ80 บาทจ้า
หอมครับว่ะ
ใครอะ
พ่อเรียกเอาโลดเอาแต่แกอิ่มก่อนน่ะ ตะไคร้จ้าของแก้วค่ะ
แม่น ตำเจียวใส่แมงดาบ่นี่เนาะ
ฮะ
ตำใส่แมงดา
ขานจะต้มมือกับคาตะไคร้นั่นจ้า นี่เห็นมันหมกแป้งเห็ดขอน
ถ้ากินแกงหม้อเดียวอย่างเงี้ย50 บาทก็ได้แต่ร้อนก็ได้แต่ร้อน
เห็ดเพาะหลายครับพี่น้องเอ้ย
ครับ 750 ครับ 150 ครับ
โอ้เห็ดปวก เห็ดปวกออกแล้วพี่น้อง เห็ดปวกขายไหนครับนี่ ขีดละ80
กูจะอยู่ กูจะมั่วรอย
ได้170 บาทค่ะขอบคุณมากค่ะ โอ้ขอโทษนะว่าเก็บ180
คนหลายครับพี่น้องเอ้ย
เคียงแกงนี่พี่เลยค่ะน่าเคียงแกงค่ะบ้านเดียวกันค่ะ
โดน20 บาทจ้า
กบย่างกบย่าง
อันนั้นคือโล100เดียว ปลานี้ปลาเขา ใช่ปลาเขามันจะแรงปลานี้ไข่นะ
โอ้โหขาวตัวนี้
เขานี่มีสามตัว อันนี้โกด ตัวไหน ปลาคังอันนั้นปลากดลูก ที่เป็นอยู่นั้นปลากดมีไหนปลา เรียกตัวไหนเดี๋ยวบอกให้
ใช่เหรอบึก
ฮะ
บึกเหรอ
ใช่ไม่หลอกกันหรอกเพราะมันหัวมันจะตู้มันต้องไหวหัวมันจะแหลมไปคนละตรงกัน แต่มันมาไม่แพงเดี๋ยวขายไม่แพงได้
โลอะไรนะ
โล100เดียว เวลาตัวใหญ่อะขาย150อยู่ พี่เอาปลาอะไรคะ
เฮ้ย
กี่ตัว นี่ไง
จะไปขาย อร่อยนี่จ้ะ ขีดอร่อยนี่ เฮ็ดพอนอนจ้าเอาจ้ะ มีด ในรถ ไปพี่เจมไปยืมแล้วป่า
เห็ดอ่อน
มีดมันพอดีเพื่อ
ๆเห็ดพอโลจะบาทครับอยู่นี่
ขีดละ3 หาดจ้ะลูกละ350จักรจันทร์อ่อนที่นา เลือกอะไรขีดละ50 บาท อ้าวนี่บางยีบางนัก อย่าเฮ็ดเพิ่งไม่ให้เนี่ยนะไม่เนาะมากันแต่
ปลานางไง โอ้เห็ดไข่งามขนาดเลย
สวยตัวที่ยืดขาด จ้าอันนี้ยังไม่แมนนี่ตัวนี้แต่ละตัวนั้นตัวนี้ยังเปิดให้ไหม น้ำค่ะแม่ตัวขายเย็นเย็น เป็น2 โล 6เอาโลหนึ่งเนาะเอาโลเดียวเลยอันนี้เอาโลเดียวอันนี้เอาโลหนึ่งเอาเดียวเนาะ เดียวจ้า โลละ7คนที่เท่าไหร่น่ะโล6ขีดทั้งหมดเป็น2 โล 6เอาหมดไหม อันนั้น40
บอกคุณยายว่าเอาให้อีก110คุณยายที่ทอนมาที่หาบาท
เขาไม่ได้เอาไปยังให้เจ้าบอก มันใช่ป่ะ
โลละ170จ้า
ข้อพี่น้อง
ลองซ้ำมึงได้จ้าลองซ้ำก่อน
ไหนนะไอ้ขอนางเอาแค่นั้นน่ะ ขีดละ30นะ
221 220ล้นเลยป่ะจ้า
ล้นเลยเอา เป็นยังไงล่ะคะ
ใส่เอา
ย่างไก่
มาอีกแล้วปลาบึกใหญ่นี่มาอีกแล้ว
120แล้ว
เราไปหาปลามา2 อาทิตย์เลย
แม่เสียงข่อยเนี่ยข่อยบ่ได้ดู
มา ไปเบิ่งปลากาบ้างพี่น้อง โอ้ ปลากาปลากา
เอา
ยายมีเขียดอยู่บ่ เขียดมีบ่ที่นี่
เหลือแต่กบน้อย
โอ้ยบ่ได้ใส่เบ็ดซ้ำนี่
เจ้า แล้วมาเลี้ยงมาเต้นที่รอไต่ห้างอยู่ ควรจับเลย ไปคนให้ก็จะมาได้รู้
จ้าจ้า อันนี้แบ่งแยกถุงให้หนู
ผักเฮียผักเฮีย ไส้กรอกอีสาน
แบบดิบครับ อันสุกแล้ว10 บาท แบบดิบมัน10 บาท เออหมูคั่วหมูคั่ว30
นี่บอก
จ้า หมูปลาซิว20 เหรียญ
ปลาสม อันนี้ปลาสมย่างบ่นี่ สิ้นจักบาทครับปลาสมย่าง
อันนั้นชิ้นละ40จ้า3 ชิ้น 100
สิ้นละ40
นี่หมูเนื้อจ้าข้างนอกมันเป็นหมูข้างในนี่เป็นเนื้อ
อันนี้เสียงจะบาทนะคะ
ราคาเดียวกันจ้า60 บาทอันนั้น อันยาว60อันสั้น30
สี่อัน60
เรียน60 150จ้ะ เอา50 บาท
คนหลายของอะไรพี่น้องเอ้ย นี่ไส้กรอกอีสานปลาส้ม คนหลายครับพี่น้องเอ้ยไปแล้วครับคลิปนี้ฝากติดตามคลิปหน้าคลิปในครับผมอีสานนะครับ Channel คนหลายครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ